ดีครับ พบกับ stangza gunpla การ อัดคลิปครั้ง Minecraft ครั้งที่ 3 ของช่องเรานะครับ เริ่มเลย อันนี้จะเป็นแบบ Survival ของผมนะครับ เข้าไปเลย ของคลิปนี้ผมจะทำไม่เกิน 5 นาทีแล้วกันเนาะ เป็นการรีวิวอะไรนิดน้อยมั้ง ทัวร์บ้านแล้วกันเนาะ นี่ คือเอาชีวิตรอดสองคนครับในช่วงแรก ก็ผมก็ไม่ได้รวยอะไรถึงขนาดนี้ของอะไรแบบนี้เนาะ แป๊บนะ ผมไปฆ่าตัวอะไรแป๊บนึง แล้วผมหาลูกธนูก่อน ไหนผมหาลูกธนูก่อน แป๊บนึงนะ ก่อนที่จะไปทัวร์บ้าน อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 1.16 นั่นเอง ไม่โดนอะไรเว้ย เอาน้องเขียวให้ตาย ผมน่าจะได้แค่นี้ก่อนนะ เอาไปทัวร์บ้านเลย ชั้นใต้ดินกับชั้นบนสุดก่อนแล้วกันนะคะ EP นี้เนาะ มากันเลย นี่จะเป็นชั้น 2 นะคะ ผมจะไล่ชั้น 2 ไว้เนาะ ก็จะเก็บพวกมีชั้นดอกไม้ กระจกอะไรปรับแต่ง แล้วก็ชั้นที่ดูวิวได้นะครับ ชั้นที่ 1 ก็จะเป็นไว้เก็บของ แล้วก็ทำงานอะไรต่างๆ นะครับ พวก เผาของอะไรแบบนี้พวกเก็บของอาวุธ enchant ตีบวกอะไรเนี้ยชั้นต่อไปชั้นก็จะเป็นบัลลังก์ผมที่ผมได้รอของออกนะ แล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ระบบง่ายๆเลยฮะปุ๊บดูนะ อันนี้ เดี๋ยวนะ เอาผมใส่ redstone ไปตอนไหน เราก็จะได้อาหารมาค่ะใส่อะไรลงไปในเครื่องนี้เป็น แล้วก็เก็บของอะไรแบบนี้ ก็ห้อง Enchanted ค่ะ ที่เราทำไม่เสร็จแล้วก็จะเขียนประวัติอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับโต๊ะ enchant นี้ก็แล้วผมก็จะใส่ lapis lazuli ง่ายอีกหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นปีปิโก้ ออกไปชั้น3ดีกว่า ผมข้ามชั้น3ไปด้วย ผมข้ามชั้น3ไปด้วยแล้วกันนะ เพราะว่า มีแค่หมากับกระจกอะไรนิดหน่อยเนาะ ขั้นต่อไปชั้น4ชั้นนี้เป็นชั้นที่ผมลงทุนสร้างเยอะ ที่สุดนะคะเพราะว่า ใช้กระจกเยอะมากครับ เพื่อที่จะทำเป็นกระจกแผ่น ไม่ใช่กระจกแผ่นกระจกนี้เลย จะสามารถดูวิวอะไรได้มีดอกไม้ครับ มีแมว อยู่3ตัว armor stand 2ตัวครับกองเก็บของดอกไม้แล้วก็จะเก็บของ อะไรนี้ครับก็น่าจะเสร็จ EP นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ EP นี้ก็ง่ายไม่มีอะไรเยอะ ขอกลับปิดเพียงเท่านี้ครับ Goodbye สวัสดีครับ ปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์คลิปนะครับ เพื่อที่จะให้ช่องเราเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีคนดูเยอะคลิปนี้ก็จะ ไปอยู่หน้า ตัวของ YouTube ครับจะสามารถให้ทุกคนดูกันได้บ่อยขึ้นนะครับ Goodbye สวัสดีครับ